เรียนธรรมสการครับคือในเรื่องธรรมะก,กับโลกวิทยาศาสตร์ในบางประเด็นที่คิดเหมือนว่ามันมีความขัดแย้งกัน<ล>นะครับนะขอรเรียนสักสองข้อข้อแรกมือน่าเวลาเราปฏิบัติอย่างไรทำดีทำชั่วเนี่ยมองคิดว่าแล้วใครมาบันทึกมาจดมีเครื่องมืออะไรที่มาตรวจจับบุคคลแต่ละคนที่เดินไปในชีวิตประจําวันว่าเขาไปทําอะไรแล้วก็พี่นาลงโทษระวนจะขึ้นสวรรค์ตกนรกหรือไปเกิดแล้วไม่เกิด ครับประเด็นที่หนึ่งนี่ไงเดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนนะเพราะมันมันจะยาวประเด็นนี้พระโยมไม่เข้าใจปฏิจจสุบาทที่อธิบายเมื่อกี้ถึงบอกว่าคนบันทึกดีเลวของเราไม่มีในโลกนี่คือมิจฉาทิฏฐิดังนั้นดีเลวใครเป็นคนจดจําสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นคนจดจําสัตว์ผู้หลงยึดในขันทั้งห้าเป็นคนจดจาเพราะองค์เรียกอาสวะ หรืออนุสัยอนุสัยคือการจดจำหรือการทรงจำในสิ่งที่เคยชินจิตโยมทั้งวันเนี่ยผูกกับอารมณ์อกุศลเรื่อยๆถามว่าโยมเคยชินมหเคยชินเวลาจะตายจะคิดเรื่องนั้นไหมคิดสัตว์จะคิดไปตามสิ่งที่ตนเองเคยชินไม่มีใครมาบันทึกไม่มีใครมาจดตัวเองบันทึกตัวเองเข้าใจไหมหลักการเป็นอย่างนี้โอเคนะ อีกข้อหนึ่งในเรื่องดีว่าคนเมื่อเมื่อสิ้ชีวิตแล้วจะเกิดหรือไม่เกิดค,คืออันนี้ผมขจจเข้าใจไปเองนะครับขจจเข้าใจ็นวเองว่ามนุษย์เนี่ยคือมาตามหลักศาสนาหมายถึงว่าเมื่อตายแล้วก็ลงมาเกิดใหม่แต่ในความรู้สึกของวิทยาศาสตร์มันว่ามนุษย์นี่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่อสุจิซึ่งมีการเอาไข่อสุจิเนี่ยมาผสมในดอดแก้วก็เกิดเป็นคนขึ้นมาได้หรือว่าทําไมเมื่อผู้หญิงเป็นหมันผู้ชายเป็นหมันก็ไม่เกิด หรือว่าเมื่อช่วงอายุหนึ่งเมื่อเมนโพอสหรือว่าไม่มีเมนแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการเกิดนั่นเหมือนว่าในวิทยาศาสตร์ว่าไม่ได้มนุษย์เนี่ยไม่ได้เกิดจากว่า,าคนลงมาเกิดแต่เกิดจากการผสมพันธุ์หรือว่าปฏิสนธิอันนี้ไม่ทราบจะอธิบายหลักศาสนายังไงครับพระศาสดาอธิบายไม่หมดเพียงแต่โยมไม่ทราบพระสูตรนี้เท่านั้นนะพระสูตรนี้อธิบายโยมคิดว่าเด็กกรอดแก้วเนี่ยผสมแล้วเกิดทุกคนเหรอโยมไปคุยกับหมอที่ทําเด็กกรอดแก้ว ผสมเหมือนกันหมดเขาผสมทีไม่ใช่ผสมอันเดียวนะผสมมหาสารเลยนะแต่จะเกิดไม่กี่ตัวที่เหลือเสียเพราะเขาไม่เข้าใจคําว่าวิญญาณถ้าเขารู้จักคําว่าวิญญาณเขาจะรู้ระบบชีวิตมีเพราะวิญญาณต้องก้าวลงสู่คันหรือก้าวลงสู่การผสมตรงนั้นยมพูดแค่ส่วนของรูปธาตุที่มาผสมกันใครอสุจิแต่ไม่พูดเรื่องวิญญาณวิทยาศาสตร์ไม่รู้เรื่องวิญญาณจึงไม่สามารถอธิบายตรงนี้ได้ หมอคนนั้นสงสัยอยู่นะทำไมผมก็อุณภูมิเท่ากันทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันหมดทำไมไม่เกิดทำไมมันเกิดบางอันทำไมบางอันมันไม่เกิดเขาไม่ยังไม่สามารถหาเหตุผลคําตอบได้โดยวิทยาศาสตร์นะแต่ผู้เจ้าเนี่ยอธิบายกับพระอ,อนนท์บอกอานนท์วิญญาณกับนามรูปเนี่ยอาศัยการเกิดขึ้นและถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหลือจะแตกสลายและอธิบายว่าอานนท์ ถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยไม่ก้าวลงสูขข่คันของมานดาแล้วไซนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระนลบอกไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้องดังนั้นต่อให้าขายอาสุจิผสมกันดีขนาดไหนก็ตามถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงนามรูปจะต้องตายจเจริญง,งามง้อง,งามต่อไม่ได้ผู้เจ้ายืนยันลำดับที่สองถ้าวิญญาณถามอานน์ถ้าวิญญาณก้าวลงสูขข่คันแห่งมานดาแล้ว สักพักหนึ่งจะแตกสลายนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระพระนทน์บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องนั่นคือถ้าวิญญาณก้าวลงสูขข่คันปุ๊บเติบโตมาสักพักหนึ่งแล้ววิญญาณแตกสลายไปเด็กในคันก็ต้องตายระดับที่สามพระศาสดาบ,บอกว่าถ้าวิญญาณก้าวลงสูขข่คันของมารดาแล้วนามรูปปรุงตัวเป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้วเกิดแตกสลายไปอีกนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระนนท์บอกไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้องขนาดอยู่แล้วเด็กปรุงตัวมาเป็นเด็กชายเด็กหญิงเพศปรากฏละนะแต่วิญญาณเกิดเกิดแตกสลายเด็กต้องตายนะผู้เจ้าบอกอานอนท์ให้ทราบไว้เถอะว่านี้คือการนําไปอธิบายว่านามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปนะเนี่ยอันนี้เป็นการอธิบายตัววิญญาณกับนามรูปต้องอาศัยการเกิดขึ้นดังนั้น รูปของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าต้องรู้ว่ามีวิญญาณคลองเรานั่งเฉยๆยืนเฉยๆแต่จิตเคลื่อนมาเคลื่อนไปตลอดนิครนนาฏบุตรเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าวิธีจะแก้กรรมดับกรรมหรอให้ยืนเฉยๆไม่ก้าวขาไปไม่ก้าวถอยกลับชื่อว่าไม่ได้ทํากรรมกรรมจะหมดไปเองผู้เจ้าบอกไม่ใช่นะอ่านี่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรนิครนไม่เห็น นามธรรมการเคลื่อนของจิตที่อยู่ข้างในเรายืนเฉยๆแต่จิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาตลอดเวลาเลยเห็นไหมนี่คือความไม่ละเอียดของของผู้ประพฤติปฏิบัติแต่ละคนนะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวขยะตามคิวเอาที่ไม์ก่อนกับนกสกังครับพอาจารย์ครับคือผมผมอยากได้รับคําแนะนําเกี่ยวกับเรื่องของการใส่บาต ช่วง uh huh. ตอนเ,เช้าๆเนี่ยครับเพราะว่าบางทีก็บางทีผมก็ใส่เป็นอาหารอ uh huh. แล้วก็บางทีผมก็ใส่เป็นปจ uh ัจจัยอในลักษณะอย่างงี้ครับ uh huh. เกี่ยวกับเรื่องในแง่ของ uh huh. ของทางศาสนาครับโยมเคยใส่เหล้ากับพระไหมไม่เคยอ้าวทำไมล่ะรู้สึกว่ามันไม่ดีใช่ไหมแต่โยมใส่เงินกับพิกุเนี่ยโยมบอกว่าดีทีนี้ดีไม่ดีเนี่ยต้องฟังใครอะ่ะ ต้องฟังผู้เจ้าพิกุอันหนึ่งพิกุใดรับก็ดีรับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสกิยาปาจิตติพิกุรับเงินทองมาต้องอบัตปาจิตติเงินทองเป็นนิสสกิต้องสละทิ้งท่ามกลางสมไม่อนุญาตให้ใช้สรุปแล้วโยมให้เงินกับพิกุพิกุก็ต้องอบัตโยมให้เล่ากับพิกุพระุทธเจ้าบอกอีกว่าต้องอบัตปาจิตติเหมือนกันผิดเท่ากันทั้งคู่แต่อันหนึ่งโยมสบายใจอีกอันหนึ่งโยมไม่สบายใจไม่ทําอย่างเงี้ย เห็นนะเพราะเราไม่ได้รู้รายละเอียดที่พระุทธเจ้าบัญญัติงยนี่เป็นอย่างนี้นั้นเรื่องของพิขุเนี่ยต้องฟังพระพุทธเจ้าว่าพระุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติยังไงเพราะบุคคลพวกนี้เข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ครบนมัสก,การครับัาถามต่อตรงนี้นะครับอ้าวถ้าเกิดว่าผมจะทําบุญถวายเงินนะครับแล้วถ้าเป็นพิสุนะครับพิสุท่านจะปฏิบัติยังไทงไท่านจะรับไม,ไม่รับ ถ้าเกิดรับก็อาบัติปจิตี<ช>ถ้าไม่รับแล้วครับถ้าไม่รับให้จะปฏิบัติอ <นะ S 2> ย่างไรดีครับอย่ปฏิบัติตามนิสกีปจิตีข้อที่10ที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้การเกี่ยวข้องกับเงินเนี่ยจะมีบัญญัตินะเช่นอย่างข้อที่แล้วบอกห้ามรับเงินทองข้อที่2อ,อันหนึ่งพิกุดยถึงการซื้อและการขายเป็นนิสกียปจิตตีอันหนึ่งพิกุดยถึงการแลกเปลี่ยนด้วยลุปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสกียปจิตีสข้อแล้วนะรับเงินมาแล้วไปซื้อขายไปแลกเปลี่ยนก็ผิดหมด ท่านี้ถ้าจะให้เงินทํำยังไงผู้เจ้าก็ให้ถามพิกขุว่าต้องการไหมถ้าต้องการให้ชี้วายาวักรกรผู้ทํากิตุลาแทนสงด้วยการชี้ผู้ทําการในอารามหรืออุบาสกถ้าไม่ใช่ทําการในอารามให้ชี้อุบาสกให้เป็นวายาวักรกรด้วยคําว่าคนนั้นแลเป็นวายาวจักรกรของพิกขุทั้งหลายมีบัญญัติไว้ในปาติโมนิสกีปาจิตีข้อที่10ข้อนี้ค่อนข้างยาว ไล่บัญญัติตั้งแต่ว่าพระราชาส่งทูตมามอบเงินไปกับทูตแล้วให้เอาเงินเนี่ยไปทําจีวรให้กับพิขุพอทูตมาถึงพิขุแล้วเนี่ยปรากฏว่าทูตไม่ได้ทําจีวรแต่เอาเงินก้อนเนี้ยมอบให้กับพิขุพิขุต้องทํำยังไงผู้เจ้าบอกเธอต้องปฏิเสธพวกเราหาได้รับทรัพย์สําหรับจับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยการทูตไม่สําเร็จประโยชน์นี่กลับไปพระราชาลงโทษแน่ ทูตก็ต้องถามต่อขวนขวายต่อว่าก็ใครๆผู้เป็นวายาวัชกรของท่านมีหรือมีไหมใครทํากิจธุระแทนให้ท่านได้ในการรับเงินเพราะว่าพิกุไม่รับเงินแต่รับจีวรได้ไหมรับได้นะดังนั้นต้องปฏิเสธการรับเงินพอทูตขวนขวายต่อว่าใครเป็นคนทําแทนให้ท่านได้พ,พินะกพนนพุผู้เจ้าก็ถามพิกุต้องการจีวรไหมถ้าต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทําการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นวายาวัชกรด้วยคําว่า คนนั้นแลเป็นวายาวัจกรของพิกุทั้งหลายทูตนั้นก็เอาเงินไปให้กับวายาวัจกรแล้วสั่งกับวายาวัจกรว่าท่านทําจีวรให้นะให้กับพิกุนะแล้วต้องกลับมาบอกพิกุด้วยนะว่าให้เงินไปเท่าไหร่อะไรไปเท่าไหร่ให้แก่ใครย,ยังไงบอกให้เสร็จแล้วถึงจะกลับไปได้จากนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่พิกุต้องการจีวรให้พิกุไปทวงกับวายาวัจกรเพราะองค์ให้ทวงด้วยวาจาได้สามหนสองถึงสามครั้ง ถ้าเขาทําจีวรให้ก็ดีไปแต่ถ้าทวงสามผแล้วเขาเฉยๆให้ทํำยังไงต่อไปยืนนิ่งต่อหน้าอ่าสี่ครั้งห้าครั้งหครั้งเป็นอย่างมากถ้าเธอยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหครั้งเป็นอย่างมากยังวาย,ยาวจชกรนั้นให้จัดจีวรสําเร็จได้การให้สําเร็จได้ด้วยอย่างนั้นนั้นเป็นการดีถ้าให้สําเร็จไม่ได้เธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้นยังจีวรน,นั้นให้สําเร็จปรับอาบัติภิขุเป็นนิสกีปัจจิติพยายามเกินประมาณนะ ถ้ายืนนิ่งหกครั้งเขายังเฉยเฉยต้องวางใจแล้วว่าไม่ทําอะไรต่อนะวิธีอย่างเดียวที่ฟิกขูทําได้คือไปบอกเจ้าของทรัพย์ให้มาทวงเงินกับคนนั้นบายาวัจกรน,นั้นนั้นเป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้นอย่างนี้นะเชิญเถอะครับนมัสการะคุณเจ้าครับคือผมจะมีปัญหากับเพื่อนตลอดเวลาคือเวลาเขาจะถามชอบถามว่า ตอนอพระเวสสันดรมีสิทธิ์อะไรที่จะยกกัญหาชาลีกับกับานางมัซีให้กับชูชกใช่ไหมครับตอนนั้นผมก็ผมก็พยายามอธิบายผมก็บอกว่าตอนนั้นในยุคสมัยนั้นน่ะมันต่างกรรมต่างวาระกันก็คือสมัยนั้นลูกเมียถือเป็นทรัพย์สินของของของ,ของผู้ชายคือคุณสละทรัพย์อันมากของคุณนะให้คนอื่นแล้วเนี่ยคือ,อผมก็พยายามอธิบายในรูปแบบนี้แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจ ครับพระ yeah. คุณเจ้ามีคำชินคือการเสียสละขนาดนั้นเนี่ยนั้นเป็นคำสอนของโพธิสัตว์ตอนนั้นผู้เจ้ายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะ,ะุทธเจ้ายังไม่ได้เป็นพระเจ้าคำสอนโพ,พธิสัตว์ยังไม่ใช่ถูกทั้งหมดเมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้รเป็นผู้เจ้าแล้วผู้เจ้าเคยสอนอย่างนั้นไหมไม่เคยแต่นั่นคือการบำเพ็ญบรารมีเพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้น การที่จะเป็นผู้เจ้าต้องทำบารมีทั้งหมดเนี่ยเต็มเปี่ยมหมดใช่ไหมสละออกได้ทุกอย่างแต่การที่จะหลุดพ้นในระดับอหรหันต์สาวกนั้นไม่ต้องทําขนาดนั้นนะคือผู้เจ้าเนี่ยพอตัดสลูปุ๊บเจอทางสายกลางไม่จําเป็นจะต้องโอโหสละลูกเมียเอาลูกตาไปแขนขาไปไม่จําเป็นขนาดนั้นมัชชิมาปฏิปทาต้องฟังจากเมื่อผู้เจ้าตัดสรูแล้วโพธิสัตว์ ไม่ได้เป็นแม้แต่โสดาบันยังเป็นปุถุชนอยู่คําสอนโพธิสัตว์ไม่มีแต่โพธิสัตว์พูดบางครั้งอาจจะเป็นสัจจะพระพุทธเจ้าก็รับรองคําพูดของตัวท่านเองในสมัยเป็นโพธิสัตว์ในบางครั้งบางคราวเท่านั้นอย่างนี้เ <c oughs> ช่น <c oughs> กราบนมันสการพระคุณเจ้านะเจ้าคะพันเอกหญิงดัดชนีทองสรีจากกรมกิจการพลเรือนทหาร <c oughs> บกคะ่ะ ขออนุญาตถามนะเจ้าคะว่าในปัจจุบันนี้เราได้รับข้อมูลข่าวสารค่อนข้างมากเ,าเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่อาจจะใช้อาจจะใช้เครื่องแต่งกายแล้วก็กระทาอะไรต่างๆท,ที่ที่ผิดเนี่ยนะคะแล้วก็ทําให้บางส่วนเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคา,ารวาสพุทธศาสนิกชนเราเกิดความเสื่อมศรัทธาแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็เข้าใจว่าอยู่ที่อยู่ที่ตัวบุคคลาศาสนาก็ยังเป็นาศาสนายังเป็นสิ่งที่ดีงามแต่ถ้าสมมติว่าเ,าเราอยากจะทําบุญนะคะกับพระคุณเจ้าไม่ว่าจะใส่บาตรหรือว่าจะปัดใจอะไรก็แล้วแต่เนะะี่ยค่ะบางครั้งจิตมันมีความรู้สึกว่า,าจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดสิ่งไม่ดีไม่งามหรือเปล่าเราเริ่มไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเจ้าค่ะจะแนะนาคารวะ่างใดบ้างเจ้าค่ะถูกต้องคือการทําอย่างนั้นส่งเสริมให้าศาสนาอายุสั้นลง อันนี้สงยมได้ไหมได้แต่ได้เยอะไหมไม่เยอะน้อยการทำบุญกับพิกขุที่ทุศิลุ้จ้าบอกทานนั้นไม่มีผลใหญ่ไม่มีอันนี้สงใหญ่เกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้อริบุคลก็ไม่ได้นะชนเราได้คบหาสมาคมกับพิกุเหล่านั้นนะย่อมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอนะสีก็ไม่งามราคาก็ถูกนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวผู้จ้าเปรียบพิกุที่ทุศิลเหมือนกับผ้าเปลือกปอ แม้จะบวทใหม่แม้จะเป็นมัชิมาภูมิหรือเถระภูมิก็เป็นผู้ที่ไม่งามนะพระศาสดาตรัสบอกให้คารวาทำยังไงอย่า,ยาสนับสนุนหน้าที่โยมคือไม่สนับสนุนพิขกขุกุงโกสัมพีขัดแย้งกับพู้เจ้าชาวเมืองโกสัมพีไม่ใส่บาตรไม่กราบไหว้ไม่สนับสนุนทั้งสิน้นพิกคุจะเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ตราบใดที่โยมสนับสนุนโดยที่ท่านยังทําผิดอยู่ท่านจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการทําผิดจะดํารงอยู่และเมื่อการทําผิดดํารงอยู่พระองค์เปรียบเหมือนนาข้าวหรือลายอ้อยที่มีเพลี้ยลงจะไม่เจริญงอกงามาศาสนาจะอายุสั้นลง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 เท่ากับว่าการกระทําของโยมเป็นตัวเร่งปฏิยาให้าศาสนาอายุสั้นลงนะกลายเป็นสิ่งที่เรากระทํอาอนิสงส์ได้น้อยแต่ผลกระทบมีมาก องค์งจึงฎนี้อยู่ในปฐมธรรมให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคลค,บคลผู้สมควรต้องดูบุคคลผู้มสมควรผู้เหมาะสมนะนั้นพู้เจ้ามีบัญญัติไปหมดตรงนี้นะรายละเอียดมีจริงๆถ้าโยมเนี่ยศึกษาคำพระศาสดาเนี่ยโยมจะสังเกตง่ายตั้งแต่การใช้บริขารอากับกริยาพู้เจ้าเนี่ยคุมอากับกริยาของพิกุทั้งหมดตั้งแต่การบ้วนน้ำลายอย่าบ้วนลงในของสดเขียวบ้วนลงในน้ำการ เดินนะการไกวแขนนะการมองอะไรต่างๆนี้ผู้เจ้าจะมีรายละเอียดไว้หมดเลยแม้แต่การใช้จีวรน,นะถามว่าทําไมสีจีวรของพิขุไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ทําตามพระวินยัยในพระวินัยบอกเลยว่าอันหนึ่งพิคุดได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสําหรับทําให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวกลามก็ได้ตมก็ได้ของดำาำก็ได้ ถ้าพิกุไม่ถือเอาวัตถุสําหรับทําให้เสียสีเนี่ยสอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวันใหม่ปรับอาบัตปาจิตีนะพิกุต้องอาบัตถ้าไม่ทําอย่างนี้และผ้าที่ย้อมเนี่ยย้อมด้วยน้ําฝาดนะได้อีกอย่างหนึ่งคือน้ําที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้เพียงแต่เราทําตามกรรมวิธีของุู้เจ้าสีจีวรนพิกุจะเหมือนกันทั่วโลกแค่นั้นเองแต่ตอนนี้พิกุก็ซื้อจีวรมาเขาให้สีมาอย่างไรก็ทําอย่างนั้นไม่เอามาทําลายสี คือย้อมได้น้ำฝาดนะอันนี้ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนสีมันออกมาอย่างไงก็ใช้อย่างนั้นและสีจะออกไปในโทนเดียวกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่จะออกเป็นโทนเดียวกันหมดถ้าซักบ่อยสีก็ซีดลงถ้าตากแดดสีก็เข้มขึ้นย้อมทับมากขึ้นสีก็เข้มขึ้นมันก็เป็นไปตามเหตุแต่จะออกมาโทนน้ำตาลอย่างเนี้นะ,ะเข้มบ้างจางบ้างนี่ถ้าโยมสังเกตเห็นง่ายๆเพราะการใช้จีวรย้อมน้ำฝาดมันทํายากโยม พระที่ขี้เกียจจะไม่ทํามันทํายากมันต้องมีเตาาย้อมผ้ามีกระมังมีอะไรนะแล้วจีวรเนี่ยโยมไม่ใช่ซักทุกวันเสื้อผ้าโยมซักทุกวันเนี่ยแต่มาสิบห้าวันซักที <c oughs> เห็นไหมน,ะนาต้องนุ่งห่มไปสิบห้าวันซักหนึ่งครั้งเพราะซักทีมันต้องใช้เวลาทั้งวันนะซักเสร็จเอาน้ําสีมันจะหลุดออกไปขี้เหงื่อขี้ครายหลุดออกไปตากให้แห้งกลับมาย้อมทับอีกตากให้แห้งแล้วย้อมจนกว่าจะได้สีอย่างเนี้ย หมดเวลาไปหนึ่งวันซักทุกวันไม่ไหวนะดังนั้นการใช้จีวรของพิ่ขูก็จะต้องระมัดระวังมากนะสังเกตจากบริขารก็ได้ง่ายๆไม่ยากนะสังเกตจากหลักธรรมท่านยังมีมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมอยู่ไหมกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลมีสิ่งอื่นบันดาลมาีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโน้นนี้บันดาลได้เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันต้องละได้แสดงว่าท่านยังไม่แต่โสดาบัน อย่างนี้ยังมีความเห็นที่ขัดแย้งกับพระาศาสดาอยู่นะซึ่งอะลรบุคคลจะไม่มีความเห็นขัดแย้งกับาาศาสดาตัวเอง